จะต้องพยายามหาคำตอบให้ได้ด้วย
ใช่แล้วคนในชุมชนเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้คดีนี้คืออยากตามหาความเป็นธรรมให้คุณแตงโมนั่นเอง
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวก่อนช่วงหน้ามีความเดือดร้อนของสาวแท้ๆคนหนึ่งเนี่ยนะคะเธอบอกว่าถูกสาวประเภท2 ปลอม
ค่ะ
Facebook เป็นเธอและไปหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยทำให้เธอเดือดร้อนนะคะแต่ปรากฏว่าไปเคลียร์ถึงบ้านเอาเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ
ว่ากันว่าเราจะเห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด คนใจกระทิง ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆก็พร้อมทำมากกว่าหน้าที่ ฟันฝ่าทุกบททดสอบ แม้หน้าที่อาจต่างแต่หัวใจเดียวกัน เติมไฟคนใจกระทิง คนจริงกระทิงแดง TCP
Subaru.
โหไม้ด่างยังแพงผิวโดนแดดจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดด 10 เท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า ลดคุ้ม 149 บาทที่บิ๊กซีถึง 30 มีนาคมนี้
ทุกคนคะ วันนี้ใหม่ขอไม่นั่งแล้วกันค่ะ เพราะ Shopee เขายืนหนึ่ง โปรดียืนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดขอ cashback หรือส่งฟรี ของเยอะยืนหนึ่งทั้งเยอะทั้งถูกทั้งดี สะดวกยืนหนึ่งจะเติมเงินเติมเน็ตจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟก็ได้ทุกที่ทุกเวลา Shopee ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อปแถมส่งฟรีทั้งแอปตั้งแต่ 18-28 มีนาคมนี้
พลังฐาน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจ ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
แชมพูที่ผสานสารสกัดธรรมชาติได้ผลจริงไหม ให้ผมของคุณตัดสิน ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติถึง 90% Herbal Essence ช่วยบำรุงผมสวยอย่างอ่อนโยน พร้อมช่วยฟื้นบำรุง สัมผัสพลังธรรมชาติกับ Herbal Essence วันนี้
Nestle Pure Life.
อยากบอกว่าเธอสะอาดด้วย Intelligent Microfilter กรองละเอียด 0.2 ไมครอน Nestle Pure Life สะอาดสดชื่นจนคุณรู้สึกได้ ดื่มเลย ทำไมต้องทูโทนนะ
โลซานทูโทน อร่อยกับสองรสต่างอย่างลงตัว
ช่วยด้วยลูก
พี่สิงห์เพชรป้า
และต้องป๊อปมิลกี้สองความอร่อยจากมิลกี้วานิลาและช็อกโกแลตมีดีจากนม แคลเซียมสูง ใหม่เพชรป๊อปมิลกี้มาเล่นกันเถอะ
เนี่ยนะคาโบนาร่า
สำยังบูดาคาโบนาร่า ที่มีซอสเกาหลีเผ็ดซีดหอมชีส ครีมมีเข้าเส้น ไม่เลี่ยน อร่อย ฉีกวงการคาโบนาร่าสำยังบูดาคาโบนาร่าและครีมมี่คาโบนาร่า
เคล็ดลับจุดเด่นของอ้ำที่หอมยาวนานถึง 14 วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน 14 วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Active Plus
โรลเลอร์โคสเตอร์รสชีสพริกพีกกินท่าแรปท่าเสริงท่าถ้ามีคุณท่าไหนก็อร่อย
แวนิชช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เพียงหนึ่งช้อน คราบหนักใช้ผงซักฟอกแล้วเติมแวนิชเข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนด้วยแวนิช
สู้สู้สู้มิรินดาเต็มที่สู้สู้ซีซีอย่างนี้สิมิรินดาพวกเราสู้ซ่าปล่อยออกมาเต็มที่ถ้ามันสักทีมันต้องมีมิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมด
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
อนุมัติไวรายได้ 5,000 ก็ยืมได้ ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ยืมไลน์ง่ายกว่า
ใหม่เล่แม็กซ์ผสานสองความอร่อยสไตล์เกาหลีรสกุ้งย่างซอสโคชูจังรสกุ้งก็เข้มรสซอสก็ข้นอร่อยแม็กซ์พลาดได้ไงเล่แม็กซ์ใหม่รสกุ้งย่างซอสโคชูจัง
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์ค10แผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
สนับสนุนโดยดรเร ยาสีฟันสูตรเจล ผสมฟลูออไรด์ปากสะอาดมั่นใจทุกสถานการณ์
ติดตามไทยรัฐทันข่าวกันต่อเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานีค่ะมีเหตุการณ์ที่ญาติผู้น้องควงไม้เบสบอลแล้วก็ไปกระหน่ำตีญาติผู้พี่อาการเนี่ยคือสาหัสเป็นตายเท่ากันเลยนะคะแล้วหลังก่อเหตุก็มอบตัวเนี่ยแหละค่ะโดยอ้างว่าต้องล้างแค้นแทนพ่อเรื่องของปมมรดกเลือดเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ย้อนไปก็คือเกิดเมื่อ 17 มีนาคมที่ผ่านมาที่ คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ สาวแท้ๆ คือเบอร์ออกมาเธอออกมาบอกว่าคือจะไปแจ้งความแล้วเธอบอกว่าเนี่ยเธอถูกคนคนนึงอ่ะน่าจะเป็นสาวประเภท2
ค่ะ
เอารูปของเธอไปแอบอ้างไอแอบอ้างเนี่ยคือคุณผู้ชมรู้ไหมมันก็ผิดแล้วนะ
ค่ะ
แล้วยังเอารูปแล้วก็ทักข้อความไปหาเรื่องด่าว่า
<chuckles>
คือต่อว่าด่าทอคนอื่นเต็มไปทั่วเลยอะค่ะมีการท้าทายให้ไปถึงที่บ้านด้วยนะคะทีนี้ปรากฏว่าเธอเนี่ยก็เลยอยากจะไปเคลียร์ที่บ้านของสาวสองรายนี้ปรากฏว่าเธอเจออะไรต้อนรับไปดูค่ะ
ค่ะ
อาจจะแจ้งบ่อยจนเขาไม่สนใจเราหรือเปล่า
คุณผู้ชมเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยคือผู้เสียหายเขาเดือดร้อนกันเยอะมากเขาแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบไม่รู้ว่าตัวนายคนนี้เนี่ยเขามีครอบครัวหรือมีใครบ้างที่เป็นเพื่อนฝูงรู้จักอาจจะต้องเข้ามาดูแลหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นความเดือดร้อนอีกรูปแบบหนึ่งนะส่วนใหญ่ที่เราเจอคือเหมือนกับว่าปลอมเข้าไปแล้วก็ไปขอยืมเงินแต่ลักษณะนี้คือปลอมเป็นคนอื่นแล้วก็ไปด่าคนที่เป็นเพื่อนในแวดวงนั้นโอ้โหเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ
หาเรื่อง
อ่ะดูเหตุการณ์นี้บ้างคนร้ายบุกเดี่ยวไปใช้มีดปล้นร้านทองในห้างโลตัสมหาชัยนะคะก็คว้าไปได้22 บาทรวมมูลค่าทองกว่า 700,000 บาทเลยนะคะปรากฏว่าพอก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยคือจับภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ที่เขาเริ่มก่อเหตุได้ด้วยนะคะ
ค่ะ